ณ ชายป่าแห่งหนึ่ง นกแร้งสองตัวอากับหลาน เดินทางมาจากดินแดนอันแสนไกล เมื่อรู้สึกเมื่อยล้าจึงหยุดพักที่ต้นมะขาม ทั้งคู่คิดว่านอนหลับเอาแรงสักตื่นแล้วค่อยบินออกไปหาอาหารต่อ เวลาผ่านไปสักครู่มีเสียงดังขึ้น
เอ๊ะ เสียงอะไรนั่นน่ะ
ไม่รู้สิ ไหน ลองหันมองดูซิว่าเสียงมันดังมาจากทางไหน
นั่นไงนั่นไง ดูนั่นสิคุณน้า
อ๋อ เสียงของเจ้าหมาป่านั่นเอง มันกำลังลากซากแกะมาด้วยแหละ
นกแร้งทั้งสองยังไม่ทันหลับ จึงคอยเฝ้าดูเหตุการณ์อย่างใกล้ชิด
น้านะดูสิ เหมือนเจ้าหมาป่ากำลังวิ่งหนีอะไรมาอย่างนั้นแหละ
จริงๆด้วย ดูมันลุกลี้ลุกลนยังไงชอบกล
ทันใดนั้น เจ้าหมาป่าก็รีบลากซากแกะไปซ่อนไว้ที่หลังต้นไม้ใหญ่
โอ้ยโอ้ยร้อนจังเลย เหนื่อยก็เหนื่อยหนักก็หนัก อากาศทำไมถึงได้ร้อนอย่างนี้ ว้ายสสสเสือมา ข้าไม่อยู่แล้ว มันต้องมาจับข้ากินแน่ๆเลย ไปดีกว่า
ทันใดนั้น เสือโคร่งก็วิ่งตามเจ้าหมาป่าไปอย่างรวดเร็ว
ไหน เจ้าหมาป่ามันวิ่งไปทางไหนแล้ว เห็นมันไหม ฮ่าฮ่าฮ่าช่างหวานคอแร้งอย่างเราเสียจริง
เอ๊ หวานคอแร้งหมายความว่าอะไรหรือครับคุณน้า
ก็หมายถึง พวกเราคงไม่ต้องออกไปหาอาหารเอง เพราะอยู่ดีๆ เจ้าหมาป่าก็เอาอาหารมาทิ้งไว้ให้ ไม่ต้องเหนื่อย ปะ เราบินลงไปจิกกินกันเถอะ
จากนิทานสุภาษิต หวานคอแร้ง หมายความว่า ได้รับผลพลอยได้อย่างไม่ต้องลงทุน